iServe ค่ะ
อาสารับใช้
iServe ค่ะ อาสารับใช้ อาสารับใช้ iServe ค่ะ อาสารับใช้
ตื่นได้แล้ว ได้ยินไหม บอกกับใจที่นอนหลับมาเป็นปี ออกไปหา ลืมตาสักที โลกใบนี้นั้นยังเฝ้ารอคอยเรา สิ่งที่คิด
ค่ะ เราอนุชนคริสตจักรคริสตคุณานุกูลนะคะ
สิ่งที่ฝัน
วันนี้เรามาทำความดีที่
ออกไปทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา
ตำบลปากโทกนะคะ
มีชีวิต ต้องให้คุ้มค่า ได้เกิดมาก็ขอทำเรื่องดีๆ คิดจะทำอะไรก็อย่ามัวชักช้า ใช้ทุกวันเวลาทำอย่างที่ตั้งใจ ใช้เรี่ยวแรงที่มี ช่วยกันทำวันนี้ให้ดีกว่าวันไหนไหน แค่เพียงหนึ่งครั้งได้มีชีวิต ทุ่มเทความคิดทุ่มให้สุดใจ ต่อให้ยากเย็นยังไง ต่อให้ต้องเจออะไร ถ้าจะยังไหวทำได้อยู่แล้ว เรามีชีวิตแค่เพียงหนึ่งหน ปล่อยให้ผ่านพ้นมันคงจะน่าเสียดาย เวลาไม่เคยรอใคร เกิดมาครั้งเดียวคิดดีอะไรอย่าช้า วันนี้ทำเลย วันนี้ทำเลย
iServe ค่ะ อาสารับใช้